เฮ้ยผมเห็นคุณแบบเข้ามาตอนผมเข้ามา นั่งรถสีขาวมา
เห็นได้ไงอ่ะ
ผม stalker สวัสดีครับ
ได้ยัง สวัสดีค่ะพี่วอลวันนี้
8:20ใช่ครับ
พร้อมไหม
ก็ต้องพร้อม
ยัง
ยัง
คุยเล่นเฉยๆละลายพฤติกรรม
อ๋อ อาจจะพร้อม
เราพร้อมยัง อ่ะ ไป ยัง
นะ
ไปยัง
อ่ะ 5 4 3 2 1
อ่ะ
ครับผม
โอเคค่ะวันนี้พี่วอลเป็นไงเอาการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ธันเดอร์โดม
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาจัด Thunderdome ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบ ดีใจที่แบบจะได้จุคนดูเยอะขึ้นคนจะได้มาดูแบบเราเยอะๆเพราะว่าเห็นเขาบ่นไปว่าเฮ้ย มันเล็กเกินอะไรเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็จริงๆงานวันนี้ก็เหมือนเป็นงานมาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ30 ปีของผมด้วยครับก็
30
ใช่ ยัง เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็นับอยู่ตอนนี้ยัง29อยู่ครับใช่มันก็แบบพอดีเป๊ะเลยครับที่เป็นครั้งแรกที่จัดตามตรงวันเกิดเลยครับใช่
ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษสำหรับวอลไหมเออ
ของขวัญไหม ก็เป็นของขวัญด้วยครับแล้วก็เป็น บท พิสูจน์ด้วยว่ามันก็หนักจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องทำคอนเสิร์ตด้วยครับมันก็เลยแบบชนกันไปหมดเลยก็เลยแบบ หนักจริงเดือนนี้หนักมากๆครับเป็นการทดสอบตัวเองไปในตัวด้วยนะ
อือหือเรียกว่ามันพิเศษยังไงบ้างเพราะว่าปีนี้เนาะ วันเกิดเราก็ฉลองพร้อมแฟนๆหลายคนเลย
ใช่ใช่ใช่พิเศษมากๆเลยครับเพราะว่าเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบร่วมฉลองวันเกิดแล้วก็จัดคอนเสิร์ตไปด้วยก็ เพลงในคอนเซปต์เนี้ยมันก็จะเป็นแบบ ยุคที่แบบรวมเอา ช่วงเวลาที่มันเป็นวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆแล้วก็วัยแบบผู้ใหญ่แล้วอะฮะ
แสดงว่าต้องมากันประมาณ50
50เพลงเลยครับ แม่ขาดทุนนะเนี่ย50เพลงอะ
สัก30เท่าอายุก็ได้
30อ่ะไม่แน่ครับไม่แน่ลองนับดูแล้ว
แสดงว่าศิลปินนี่คือมาทุกยุคทุกสมัยเลยแบบรุ่นเก่าอะไรพวกนี้หมด
อุ้ย
เก่าเก่าสุดแค่ไหนคะ
อาจจะ แหม spoil ไม่ได้แต่ว่า
เก่าสุดตอนน้องบอยอายุเท่าไหร่
<laughs> เด็ก ต้องบอกว่าเด็กเด็กนะฮะอุ้ยน่าจะยังไม่ตั้งแต่เริ่มฟังเพลงอะครับตั้งแต่เริ่มช่วงเริ่มฟังเพลงใช่ครับ
นะ เพราะจริงๆเราก็คือเป็นสายที่แบบฟังเพลงหลากหลายด้วย
ใช่ก็ฟังเพลงเยอะครับเพราะว่าแบบแต่ละแนวเพลงมันก็จะมีเสน่ห์ของมันแต่ละแนวอะครับเราก็ชอบฟังไปเรื่อยแล้วก็ชอบฟัง playlist คนอื่นครับเวลานั่งรถไปแล้วเขาเปิดเพลงต่างๆแล้วก็แบบเฮ้ยจำเพลงมาฟังแล้วเวลาเราฟังมันก็จะคนละแนวกันเลยเวลา list เพลงอะแบบ มาล็อกเลยอยู่ดีๆมาซึ้งมาอะคูสติกแล้วก็มันจะสวิงมากฮะ
อืมอันนี้คือเราจัดทั้งหมดเองเลยใช่ไหมพี่วอ
แล้วก็ทีมด้วยครับเพราะว่า ครั้งเนี้ยคือครั้งก่อนเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมเอาสนองตัณหาสนอง need ตัวเองหลักๆเลยคือเลือกเพลงอะไรมาอยากเลือกอะไรมาเลือก guest อะไรมาเลือกหมดเลย บางคนแบบผมไม่ได้สนใจเลยว่าคนจะแบบอินหรือเปล่าผมอินเพลงไหนผมอินผมเอาเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าครั้งเนี้ยก็จะทำงานร่วมกับทีมงานว่าเฮ้ยเราเลือกเพลงที่มันเข้ากับคอนเซปต์ตามยุคตามสมัยแล้วก็ คอนเซปต์ของช่วงเวลาที่มันแบบว่าเป็น10 20 30มันจะเป็นยังไงแล้วก็ให้โชว์มัน run ไปตามคอนเซปต์นั้นนะฮะ
อย่างนี้แสดงว่าเราเป็นคนฟังเพลงก็ต้องมีไอดอลอยู่แล้ววันนี้มีไอดอลขึ้นบ้างไหมคะ guest เจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องมีอยู่แล้วครับ <laughs> มีฮะ
วันนี้พอจะใบ้อักษรย่อไหมคะเราจะบอกชื่อ
มี อักษรย่ออักษรย่อเหรอ
ฉีกไหมฉีกฉีกไปเลย
รอจุฬาครับ
มี
รอจุฬาตอประตักแล้วก็ สอสันสารครับสอสันสารครับ ครับผม
เออแล้วอย่างธีมผ้าในวันนี้ที่บอกว่าเป็นแบบดอกทานตะวันมันมีความหมายยังไงบ้าง
ดอกทานตะวันเหรอครับ
Yes
ก็เหมือนเป็นแบบว่า ดอกทานตะวันเนี่ยคือจะ หันหาแสง
อืม
ก็คือหิวแสงเลยไม่ใช่ ก็คือมันหันหาทางแสงสว่างเสมอครับดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบความหวังอะไรอย่างเงี้ยใช่ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังครับ
มีความหมายอยู่นะ
ใช่ หิวแสง คิดอะไรก็พูดไป
เอออีกอย่างหนึ่งพี่วอเขาคาดหวังว่าวันนี้พี่วอจะปั้นหม้อหรือเปล่า
หรือเปล่าตอนแต่งหน้าก็คาดหวังว่าทุกคนต้องถามแน่นอน อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ย งานต่อๆไปอาจจะต้องมีแน่นอนเพราะคนเรียกร้องเยอะมากฮะ ใช่ฮะ
พอการเตรียมตัวที่จะเป็น ชายหนุ่มอายุ30แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคิดว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างไหมเพราะว่าเหมือนโตไปอีกระดับหนึ่งเนาะ
จริงๆแล้วก็ เรียกได้ว่า ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยครับเพราะว่า พอทำงานแล้วเนี่ยประมาณ25ผมเริ่มรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากนะ จริงๆแล้วอ่ะภาวนาทุกวันนะว่า อย่าเพิ่งถึงเลย30อ่ะยังไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้หลายๆอย่างนะบางทีมันก็ฉุกละหุกมากๆเลยตอน คือตอนต่างกันมากนะเวลาตอนเด็กๆอ่ะผมก็จะแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงปีใหม่ใช่เมื่อไหร่จะอายุเท่านี้เมื่อไหร่จะถึงปีใหม่สักทีอยากฉลองปีใหม่แล้วก็แบบผ่านอายุผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าพอโตขึ้นน่ะมันเหมือนว่า เรามีภาระที่ต้องทำแล้วอยากทำให้มันเสร็จภายในอายุ30เนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยครับที่แบบว่าไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยว4-5 ชั่วโมงหลังจากนี้ก็ทำให้เสร็จ
โอ้โห ได้ไหมนะ ครับ
ไหวไหมพอไหมเวลา
อาจจะไม่พออาจจะต้องปล่อยให้มัน ชีวิตมันไหลไปไงฮะครับ
แล้วรู้สึกยังไงที่แบบว่าถึงแม้ว่าณวันนี้จะเป็นพี่วอ29พี่เจมส์จะ30แต่ทุกคนยังมองเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยอยู่
คุณก็นับไป 29.1 ก็ได้ไม่ต้องนับ30
เออแต่คนยังรู้สึกว่าเราเป็นแบบพี่น้องวอ
อ่า ก็จริงๆทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวแหละครับก็คือความเป็นเด็กก็คือ ความฝันของเราหรือว่าเป้าหมายหรือว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำให้เรามีความสุขได้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วครับแล้วก็แบบว่า ก็ดีใจที่แบบเห็นผมเป็นอย่างนั้นเป็นแบบยังเป็นเด็กแล้วก็ยังทำในสิ่งที่ชอบยังมีความสุขกับสิ่งเล็กๆอยู่ครับก็ดีใจครับยินดีฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาสิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนวันที่เราได้ก้าวสู่อายุ30มันคือเรื่องอะไรบ้าง
สิ่งที่ประสบความสำเร็จก่อนนะครับ ก็เป้าหมายเหมือนเดิมครับ มีที่อยู่ที่ดีแล้วก็แบบครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็ มีหมาคือเป้าหมายอยากมีหมา ก็ได้มีแล้วฮะ แล้วก็แบบน่าจะทั่วไป มีอะไรกินดีอะไรเงี้ยสบายแล้วก็ไม่มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็อาจได้ทำกิจกรรมที่ชอบก็ได้ทำแล้วครับมีที่ปั้นเซรามิกอยู่ที่บ้านก็ได้ทำแล้วตอนนี้ชีวิตก็รู้สึกว่า สำเร็จในระดับพื้นฐานแล้วครับ
มีคาดหวังแบบของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
ผมจ้องทุกคนตลอดเวลาตอนที่ซ้อมว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ผมเลิกตอนนี้แล้วจะมีใครมาซ้อมอีกไหมนะหรือว่าจะมีเกสที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลย
มีของขวัญอะไรให้ตัวเอง
อ่ะ
ได้เตรียมของขวัญให้ตัวเองบ้างไหมคะปีนี้
ไม่ได้เตรียมเลยบอก เวลาเร็วมาก <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับคือ นั่นแหละโชว์นี้แล้วกันคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคนดูทุกคนนะฮะ
สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันเกิดปีนี้คืออะไร
ปัจจุบันเลย
อืม
อยากให้โชว์2วันนี้มันดีใช่ไหมตอนนั้นโฟกัสแค่นี้เลยครับ
อ่า อืม
ใช่
มี goal ในอนาคตไหมคะหลังจาก30ไปเราอยากเป็นมีภาพแบบไหนในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ ทุกวันนี้ ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแต่ว่าอยาก ไปทำงานที่ด้านงานปั้นงานด้านงานศิลปะ งานออกแบบมากขึ้นถ้าเกิดเราสามารถมีเวลาแบ่งเวลาได้แล้วเราไป part นั้นอ่ะอยากมีงานแกลเลอรี่งานจัดแสดงนิทรรศการอะไรเงี้ยแล้วก็เราใช่ exhibition ครับแล้วก็เราสามารถทำ part การแสดงไปด้วยครับผมว่าอันนั้นก็คือ goal แบบใหญ่ๆเลยที่ผมอยากทำอะฮะ
แสดงว่าไม่ได้มองแค่แบบแค่การปั้นหม้อเนอะอาจจะทำศิลปะอย่างอื่นด้วยใช่ไหมที่เราตั้งใจทำไว้เช่น
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืองาน อย่างเช่นถ้าเกิดมี concept หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไปจัดแล้วเราก็เอาทักษะการปั้นเราอะไปทำได้อาจจะไม่ใช่เซรามิกก็ได้ครับอาจจะเป็นการหล่อชิ้นงานชิ้นหนึ่งมาหรือ art toy หรือว่าอะไรก็ได้จริงๆเป้าเนี้ยคือเป้าที่ก่อน30ที่ผมจะอยากทำให้สำเร็จนะแต่ว่ามันคงจะไม่สำเร็จในปีที่30แล้วครับก็ แต่คาดหวังว่าปีต่อๆไปมันอาจจะต้องเกิดขึ้นนะฮะ
เราตอนแรกคิดว่าน้องวออยากจะเป็นแบบศิลปินออกเพลงอะไรพวกนี้ด้วยสินะเพราะว่าดูเรามีความสามารถด้านนี้เยอะ
ใช่ถ้ามันทำด้วยกันได้ก็ดีครับ ครับ
แสดงว่าก็คืออาจจะมีเรื่องของเพลงต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับตอนนี้ก็คุยกันไปแล้วว่าจะมีแน่นอนฮะ
เพราะว่ายิ่งช่วงนี้T-Pop แบบยิ่งกลับมาบูมเนาะมันน่าจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนเฟื่องฟูด้วยอะไรเงี้ยเออเรามองว่าเร็วๆนี้ไหม
อืม เร็วๆนี้ไหม อยู่ที่คนมองครับถ้าเกิดเขาใจร้อนก็อาจจะช้าหน่อย <laughs> อาจจะ
ปีนี้ไหมปีนี้ไหม
มีคอนเสิร์ตนี้มีเพลงใหม่ไหมนะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ <laughs> มองไปเลยครับ อาจจะ ปีนี้ครับปีนี้อาจจะมี
เดบิวต์ที่ stage นี้เลยไหม
เออ
อุ้ย
อุ๊ย
อาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้
แต่ว่าปีนี้อาจจะได้ฟัง
ใช่ครับใช่ครับปีนี้มี
ได้มีแบบว่าซิงเกิลออกมา
ครับ ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งพี่วอพี่ได้คำถามจากทางบ้านมา
ถ้าอันนี้
เออคำถามจากทางบ้านเออ
เป็น ด้อมไลฟ์เหรอ โอ้โห
เขาบอกว่าเอ๊ะพี่หยิ่นเขาจะมีอะไรให้พี่วอหรือเปล่าได้รับมาแล้วหรือเปล่า
อืม นี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเขาก็คือช่วงซ้อมเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยครับมาเจอกันเมื่อวานนี้เมื่อคืน เขาก็มาดูตอน run through ครับตอน run through ช่วงท้ายครับ
อืม
ครับผมก็เหมือนแบบฮึกเหิมไม่รู้ฮึกเหิมมาจากไหนอาจจะไปฮึกเหิมมาจากบอดี้สแลมนะ
บอดี้สแลม
มาเย่ยวเย่ยว
เอ้ยแต่เขาก็ถ่ายรูป
อ่า
cheer up คุณอยู่นะกับป้ายคุณอ่ะเออใน
อ่ะเอาเหรอครับ
story
อ๋อเยี่ยมเลยฮะ
เอ้ยเยี่ยมเลย
อันนี้จากทางบ้านเหมือนกัน
ทางบ้านนะครับ
แต่ว่าทางบ้านไม่ได้มีคำถามทางบ้านบอกว่ามัมหมี่ภูมิใจในตัวลูกสุดๆอยากบอกว่ามัมหมี่รักหนูที่สุด
โอ้ย
หัวใจ3 ล้านดวงด้วย
อืม ขอบคุณมากเลยฮะ
ยังมีมัมหมี่ทั่วบ้านทั่วเมือง
ยินดีมากครับ
ฝากอะไรถึงมัมหมี่ไหมคะ
มัมหมี่นะครับก็ ลูกจะ30แล้วนะ <laughs> มัมหมี่บางคน ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบ support ฮะ
โอเคอีกนิดนึงใกล้ละใกล้จะถึงแล้วแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมใจเตรียมความสนุกเตรียมพลังยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่า งานครั้งเนี้ยจริงๆเราก็ ไม่ได้พูดว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยซ้ำเป็นปาร์ตี้อยากให้ทุกคนเตรียมแรงแล้วก็เตรียมใจมาสนุกกัน ใครลุกขึ้นเต้นใน part ที่เต้นได้ก็อยากให้ลุกมาเต้นเลยฮะใช่ครับ
พี่วอก็เต็มที่แน่นอน
ได้เต็มที่มากครับ
partner ให้ของขวัญยัง
ยัง
ให้ของขวัญยัง
ยังเลยเพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิดครับ
ทวงไหม
ฮะ
ทวงไหม
ไม่ทวงหรอกรอ
กลัวว่าไม่พลาด
ใช่ใช่ไม่น่า พลาดนะใช่ไหม
ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอ
ไม่น่าตั้งตารอเลย
เออ
ตาแข็งเลยฮะ
โอเค
สุดท้ายสุดท้ายขายของแบบว่าขอภาพที่มีความสุขมากๆเลยนี่คือ happiness วันนี้หน่อยของน้องวอเป็นท่าไหน
ภาพที่มีความสุขสุดๆเออ
เนี่ย 3 ขวบที่ยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะ
คุณแม่ที่มีลูกไป3 ขวบอยู่ตรงนี้
โอ้
ค่ะ
อ่ะดอกเป็นดอกทานตะวันแล้วกัน
เออ อ่ะต่อไปอะไร
ฮะ
อีกแอคอีกแอค
อีกแอค
ให้ของขวัญค่ะ
อ่ะนี่แล้วกัน
Happiness
น้องวอตัวเล็กนิดเดียว
อยากบอกแฟนคลับบ้างอยากสุดท้ายแล้วก็ได้อ่ะวออยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างที่คอย support และสนับสนุนเราจนถึงทุกวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่สนับสนุนผมคือ ไม่สามารถเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้เลยนะถ้าเกิดไม่มีทุกคนนะ คืออันนี้จริงๆครับคือรู้สึกว่า คือพาผมมาได้ขนาดนี้ให้ผมเห็นทุกอย่างที่แบบไม่คิดว่าจะได้เห็นครับมันสวยงามมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมก็ ถ้าเกิดสิ่งที่ ผมทำอยู่อ่ะทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็สัญญาว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะ
แล้วก็รักกันไปนานๆเนาะ
ครับผมขอบคุณมากฮะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว insert ถ่ายรูปนิ่งนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยฮะ ว้าว เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะ
ครับ
ขอกล้องนี้นะลูกกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ ครับ
พี่วอขออันนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม
พี่ขอถอยให้นิดนึง
ได้ครับ
โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสามขอท่า happy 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 ขอบคุณครับ
พี่วอคะฝั่งนี้ขอแบบคิ้วคิ้วใจเจ็บเลยอะ สามสามสองสี่ หนึ่ง
วันนี้30ต้องมา30ต้องมาหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้ดูเลยวันไหน
อันนี้ต่อครับผม น้องวอร์ตรงนี้หน่อยนะคะ
ไหนครับ
เอาฝั่งนี้หน่อยครับนี่
ค่ะเอาขออีกข้างหน่อยค่ะ ขอไปก่อน
หนึ่งสองสาม
ครับผม
เรียบร้อยไหมทุกคนเรียบร้อยนะ ขอภาพนี้ให้น้อง
ครับ
ตรงนี้กับคนข้างหลังใครหล่อคะ
อันเนี้ยแต่งไง หล่อ
ได้นะ5 4 3 2 1โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ